ขอเปิดพัดลมหน่อย
โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมลงไปดูปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
เปิดประตูอีกเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งออกมานะ
ทำไมวะ
อย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาไปทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำ
เนี่ยหาของอยู่เนี่ย
เออดีมาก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 หาของต่อไป
โรงอาหารเนี่ยไม่ได้ให้หมด
หาของต่อไป
<chuckles> จะเหมาทั้งบ้านเลยทุกคน <chuckles>
<laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะกลับมาเริ่มสร้างอะไรของเราต่อจาก part ที่แล้วแล้วทุกคน
อาหาร โอเค ใช่แล้วครับทุกคนนะทุกคนอาจจะงงว่าโอ้โฮทำไมไม่สร้างสักที
พี่ออกมาแล้ว
นี่แหละ ทำไมวะ
อุ้ยไม่โดนอ่ะ
อะไร
โอ้โหดูดิดูดิ
อะไร อะไรดูดิทุกคนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องโอ้
ดูดิ เดินก็ไม่โดนดูดูกระจอกที่หมายเลยทุกคนดูดิ
ไร้สาระ
ดูดิดูดิโอ้กระจอกนี่หายเดินเดินยังเดินไม่โดนน่ะดูดิ
ไหนดูดิ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวพี่บ้านเรามีเหล็กเหลืออยู่นี่ว่ากูลืมไปแล้วกูจะไปหาแร่ทำไมวะเนี่ย
เออบ้านเราเหล็กเพียบเลย
มันยังมีเหลืออยู่ใช่ไหมสิ่งที่เอ้ยทำลายอ่ะ
ผมเพิ่ม level มังกรแต่มันได้แค่นี้ยังไม่ 3เลย
เดี๋ยว นี่มังกรผมนะ
ไม่ใช่มังกรพี่
<laughs> คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ
เราเนี่ยไปเรื่อย เราไปเรื่อยแหละดูดิ
อยู่ไหนวะผมจำได้ว่าเรามาแล้วไม่ได้ว่าบล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก
เอาอะไร
ไม่บล็อกเหล็ก
เอาเหล็กเพียบเลยเหล็กเพียบเลย
อ๋อนี่ไงเหล็กเหล็กเหล็กโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะใช้มังกรของเรานะครับผมช่วยในการเป่าทำแร่ของเราหน่อยดีก่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เซ็ตมาทั้งคู่ <laughs>
นี เออ ทำแร่ไว้เยอะๆหน่อยดิมันจะได้แบบมีหน่อย
เราสองคนนะจะกลายเป็นเทพเจ้าโอ้โห
เออ เทพเจ้ามังกร
กูจะกลายเป็นเทพเจ้ามังกรแล้วทุกคนเป่าไปลูกชายพ่อนี่แหละทุกคนมันจะเป็นแป๊บนึง
เออ แย่ เดี๋ยวนะ ขอล่ากุ้งล็อบสเตอร์ก่อน
นี่เดี๋ยวเราเปิดเสียงสักประมาณสัก10พอ
อืม
ขอมันเป็น inner พอให้มันมีเสียงแบบมังกรแบบผ่อนคลาย่
นี ไอ้เวฟกุ้งล็อบสเตอร์นี่มันทำนี้ได้ปะวะทำไอ้เนี่ย
เต่ง น่าทำได้เฉพาะไอ้นี่ธรรมดาพี่
เนื้อธรรมดาเหรอโอเค
ใช่น่าทำได้แค่เนื้อธรรมดาเดี๋ยวเนื้ออื่นไม่น่าจะทำได้นะ
ดูเสียดาย เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
<laughs> แล้วชาติไหนกูจะเผาแล้ววะเนี่ย
แล้วมึงมาเผาอะไรตอนอัดคลิปมึงไม่เผาก่อนหน้านั้น
มันจะเสียเวลาในการเผามากเลยนะเอางี้มาเรามาอ่านคอมเมนต์รอๆดีกว่า
เจนี่ เออ ใช่ใช่ อ่านมาอ่านมาเดี๋ยวช่วยตอบ
ไปแป๊บนึงกูเปิดโทรศัพท์ก่อนทุกคนเราก็จะปล่อยให้มังกรของเราเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมกินเวลาไปแบบชิวๆสบายๆเฮ้ย
อืม นี่มันคนไม่ได้เลยเลย
แหมตั้งแต่เด็กเปิดเทอมยอดวิวก็ตกแหมความท้อเริ่มมาแล้วกู
โอ้ยับเลยทุกคนนะ
เริ่มเสียใจแล้วนะยอดวิวกูตกเนี่ย
เออ
มีน้องบอกว่าจำคำพูดว่าตอนต่อไปจะไม่ล่ามังกร
เออ เออ เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ล่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ล่าแล้วนี่ไงผ่านนี้ไม่ล่าแล้วไงโธ่
เออ เราไม่ได้ล่าแต่เราแค่แวะนิดนึง
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเด็กบอกจำคำพูดตอนต่อไปจะไม่ล่ามังกร
เออ อะไรวะ อ๋อ
คำพูดมาจากตอนที่พวกพี่ตาย แล้วมึงรู้ว่าเด็กคอมเมนต์ว่าอะไร
<giggles> ว่าอะไรวะ
คิดไปเอง
<laughs> ไอ้คิดไปเองอีกแล้วเหรอ <chuckles>
แล้วมันมีเด็กไปคอมเมนต์ต่อ
เออ
คิดไปเอง
<chuckles> เออ
เออมึงอะคิดไปเองก็โธ่
ใช่คิดไปเองพวกมึงเนี่ยน่าคิดไปเองกันหมดแหละ
บ้าปะเนี่ย
ไม่ต้องเชื่อฟังทุกคำก็ได้
โธ่
<chuckles>
นี่พี่เวฟสร้างบ้านแน่ พี่เวฟคนดูบอกพี่เวฟครับช่วยสร้างบ้านหน่อยพี่เวฟตอบว่าคิดไปเอง
<chuckles>
พวกมึงนี่จะใช้คำพูดกูมากเกินไปแล้วนะ
เออใช่เกินบางทีเนี่ย
โธ่ บอกเลยเนี่ย part นี้เราจะกลับมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมังกรสายฟ้าจะตื่นในตอนกลางคืนใช่ป่ะ
อะฮะ ใช่ๆๆ
เอองั้นไม่เป็นไรผมปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละปล่อยทิ้งเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมังกรตอนคืนเดี๋ยวมันก็นี่เอง
ปล่อยไว้ตอนกลางคืนอะ
ใช่ไหม
ใช่ๆตอนกลางคืนเดี๋ยวมันก็ตื่นมาพ่นเองอะ
เออใช่แต่ยังไงตอนคืนก็ตื่นมาพ่นเองโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวสร้างบ้านของเราดีกว่าซึ่งอุปกรณ์ที่พี่เวฟจะสร้างบ้านน่ะก็เป็นพวกจะกูลืมแบบบ้านไปแล้วนะทุกวันเนี้ย
อืมใช่ นี่ บ้านนี่แบบยังไงก็ไม่รู้เนี่ยลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วเนี่ยว่าแบบกูจะสร้างบ้านยังไงวะเนี่ย แบบบ้านเหรอ
เออ เอา Lobster ไปกินหน่อยไหม <chuckles>
แบบบ้านเอาล็อบสเตอร์มากินทำไมล่ะแบบบ้าน
เฮ้ยอร่อยนะเว้ย Lobster อะ
แบบบ้านเหรอทุกคนแบบบ้านอ๋อโอเคมาผมคิดแบบบ้านออกแล้ว
โอเค
ใช่วะ
ไหนๆๆๆแบบบ้านแบบไหนวะเดี๋ยวช่วย
<laughs> กูก็คิดไม่ออกเหมือนกันอย่าเพิ่งมาเลยโอเคงั้นแบบบ้านเหรอแบบบ้านแบบบ้านเดี๋ยวดูซิเรามีไม้
เออ เนี่ยเราจะสร้างแบบเป็นนี่ไงเหมือนในรังอะเหมือนในรังโจรอะ
อ๋อ
เออรังโจรอะเหมือนแบบอย่างงั้นน่ะอย่างงั้นน่ะ
แล้วไม้อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคไม้ยังอยู่ว่ะทุกคนแล้วก็มีไหมมีไหม มีไม้ไม้ หมดแล้วแหละ ผมว่าไม้มันไม่ได้หมดหรอกทุกคนมันมีอยู่2อย่างคือ1เลยนะคือหมด
ทำไมวะ
สองเลยคือแม่งตายแล้วไม้หายไปด้วย
เออพี่จำไม่ได้เออว่ะตอนนั้นพี่เอาไม้ไปด้วยนี่หว่าในนั่นน่ะไอ้ในกล่องนั้นน่ะแล้วมันก็หายไปพร้อมมังกร
เอาเลิกไปทำไมอ่ะ
เอาไปเผื่อได้ใช้
โอ้โถพี่เฟรมเนี่ยทุกคนดูดิใช้สิ้นเปลืองอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยนิดๆหน่อยๆโอ้โฮเฮ้ย
มันไม่หน่อยละไม้จะหมดบ้านอยู่แล้วเนี่ยโถ
โอ้โฮ <chuckles>
โอเคมาเดี๋ยวเวฟจะสอนนะครับผมน้องๆสำหรับใครที่สร้างบ้าน
คิดไปเองใช่เปล่าทุกคน
Minecraft ไม่เป็นคือพี่เวฟเนี่ยอยู่ในวงการ Minecraft มาร่วม40ปีแล้วเนี่ยพี่เวฟเนี่ยเป็นคนที่
เดี๋ยวๆๆ
ชำนาญช่ำชองในการสร้างบ้านในเกม Minecraft มาก
ไม่ๆแล้วพี่เวียอายุเท่าไรครับ <chuckles>
อายุ22ครับ
อ้าวแล้วมึงอยู่มาได้ไง40ปี
คิดเอง
<chuckles> มึงแยกร่างมาอยู่กับพ่อมึงเหรอ <chuckles>
<laughs> คิดเองพี่คิดเอง คิดเองพี่คิดเอง
โอเคๆๆคิดไปเอง
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแบบบ้านเนี่ยผมคิดไว้ในหัวแล้วทุกคนคือแป๊บ
เค
หนึ่งลืมไปว่ะจะสร้างบ้านกูต้องมีอุปกรณ์ในการวางบล็อกนี่ไหม
อะไรวะ ไอ้นั่นไงอะไรอะไอ้นั่นอะอะไรนะคทา
ทุกคนครับ ผมควรฆ่าพี่เฟรมดีไหม
ทำไมวะ
ดูดิกำแพงรั้วบ้านกูพังมันยังไม่มาซ่อมเลยทุกคน
ไอ้กูซ่อมตั้งนานแล้วมึงทำหรือเปล่า
ซ่อมนานอะไรเนี่ยมันยังพังอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันพังยังไงมันพังเพราะอะไรยังไง
น่ะมันแหว่งอ่ะข้างบนน่ะพี่ยังไม่ได้เอาไม้มาใส่
เอ้ยไหนหลักฐานน่ะไหนหลักฐานน่ะมันพังเพราะอะไรยังไงอะ
มีเป็นคลิปมังกรไง
มังกรอะไรมังกรพี่ไม่มี
มันโอ้ยมันพังตั้งนานแล้ว
ก็พี่ขี่ไม่ได้เลย โอ้มังกรพี่ไม่มีตอนเนี้ยไม่มี
ไม่มันพังตั้งแต่ก่อนที่ตั้งแต่มังกรพี่มีอ่ะ
อันไหนหลักฐานอะ ไหนหลักฐานหลักฐานมังกรอยู่ไหนไม่มีเห็นเปล่าคนทำไม่มี
มีเป็นคลิปเลยแหละมึงเอาไปคลิปไหม
อืม
มึงเอาไปคลิปไหม
คนทำมันตายไปแล้วมันโทษพี่ไม่ได้คนทำมันตายไปแล้ว
เนี่ยดูดิ ประตูบ้านกูแหว่งเนี่ยก็ไม่มาซ่อมทุกคนดูดิ
ไหน
ทุเรศเนี่ยทุเรศไอ้ยี่มันเหมือนแบบปวกแท้
<laughs> เออ <chuckles> อันนี้ไงเป็นประตูที่แบบเป็นไงกำลังจะปิดขึ้นไงทีละข้างดูสวยแบบเป็นมิติเว้ยเป็นมิติ
แบบสไลด์ขึ้นฝั่งซ้ายไปขวา
เออใช่ๆเป็นมิติ
โอ้ย ไม่คิดเอง
<chuckles> มึงเอาคำนี้ออกจากหัวกูสักทีสิ <laughs>
ดูดิคิดไปเองอ่ะทุกคนดูเดี๋ยวเขาจะอยู่คิดไปเองเฉยเลยกูสร้างกันนี่
เออ เป็นจิตประหารชีวิตเลย
เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะครับผมว่าแบบบ้านของเราเนี่ยมันจะไปเป็นในทิศทางไหนคือผมบอกไว้เลยว่า
เย้ยเอาว่ะ
คืออันนี้อยากจะจำไปใช้ก็ได้นะเพราะว่าพี่อาจจะสร้างแบบสวยมากเลย
เอาชั้นแรกไง ชั้นแรกเป็นหินชั้นที่สองเป็นไอ้นี่ไหมเป็นไม้อะไรเงี้ยมันจะได้ดูเหมือนแบบบ้านแบบไม่ต้องทนทานอะไรมาก
ที่แหลเป็นหินที่แหลเป็นไม้ไหม
อันนี้ออกความคิดแล้วเนี่ยนี่ออกความคิดแล้วเนี่ยจริงๆ
อันนี้ก็คิดแล้วเนี่ยคิดแล้วจริง
<chuckles> เดี๋ยวก็ทุบบ้านแม่งเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหเนี่ยใจร้อนอ่ะเฮ้ยอย่าเบาเบาเบาใจร้อนใจร้อน
<laughs> เฮ้ย นี่เราก็อยากจะแบบความเห็น
ใจเย็นใจเย็นอ่ะมากูสร้างอ่ะแล้วตอนไหนมันจะมืดวะเนี่ยกูรอมันมืดนานแล้วเนี่ย
ว่ามันมืดแล้วทำไมอะ
กูรีบมืดดิ นี่ไงจะให้มังกรพ่นเนี่ย
อ๋อ
รอลูกรักผมตื่นอยู่แล้วก็เราจะมาทำกำแพงขึ้นแบบนี้ทุกคนนี่เลยเราทำเป็นแบบขั้นบันไดแบบราชาเคยแบบดูว่าโอราชา
เออ
โอราชา
<chuckles>
โฆษณาผงชูรสเคยดูว่า
<chuckles>
โอราชา
<chuckles> ลืมไปนานแล้วมันมีด้วยเหรอวะเนี่ย <chuckles>
โอเคอันนี้ก็คือทางขึ้นฝั่งของเรานะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งทีหลังแต่ก่อนอื่นเลยพี่เวจะต้องคราฟเจ้านี่ขึ้นมาแล้วก็เราจะใส่เป็นอันนี้แบบนี้ครับผม
เออไม้
ก็เราจะใส่เป็นชั้นใต้ดินก็คือชั้นพื้นบ้าน
เคสุดยอดเลยว่ะ
ไม่ต้องชมนะไม่ต้องชมระดับเนี้ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยว่ะยังไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ปรมาจารย์ยังเรียกพี่อย่าคิดดูแล้วกัน
นี่เรียกพี่อะไรวะ
เนี่ย ดูดิขนาดมันรู้แล้วว่าประตูแหว่งอะนะมันไม่เอามาซ่อมทุกคน
นี่ ไม่แป๊บนึงดิเดี๋ยวกูซ่อมให้ไม่ต้องห่วงพี่
เร็วๆหน่อย
ไม้อยู่
มันโลกตาเหลือเกินมันดูทุเรศอ่ะ
เอาพี่หาไม้ให้อยู่ไง
อยู่ไหนว่าเรามีนี่เหลือป่ะ
มีอะไรเป็นไร
หินเรียบอ่ะหินเรียบ
นี่เนี่ยนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่
ผมต้องการหินเรียบอ่ะ
มีแค่นี้แหละ
ทำไมมีน้อยอย่างวะหินเรียบอะ
บ้านเรามันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้หรอกบ้านเรามันไม่ค่อยได้ฟาร์ม
ไม่นะทุกคนบ้านเรามีหินเรียบน้อยเกิน
เฮ้ยนี่ไงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงเหมืองไงตรงเหมือง
เมืองไหนวะ
ตรงเหมืองที่เราขุดกันไง
มันมีหินเรียบเหรอ
มียังเหลืออยู่เยอะเลย
ใช่เปล่าคิดไปเอง
เฮ้ยไม่คิดไปเองอันนี้จริง
<laughs>
พอเหอะพอเหอะคิดไปเองพอเหอะ
ไม่ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจด้วยเวลามาเล่นซีรีส์หาได้ดี <laughs> กูพูดคำนี้ตลอดเลย
คิดไปเอง <chuckles>
กูมึงอะพาพูดพี่มึงอะพาเด็กที่ใส่เสีย
อ้าวพูดตอนไหน
มึงนั่นแหละตัวเริ่มต้นเลยพาเด็กที่ใส่เสียเนี่ยเดี๋ยวแม่แบบ
<chuckles> <chuckles> อะไรครับอะไรครับ
เนี่ยลูกเนี่ยพี่คิดจินตนาการนะ
ไม่เกี่ยววะ
สมมติลูกชื่อท็อปแล้วกันท็อป
อ่าบักต๊อกบักต๊อก
ไอ้ท็อป มึงเนี่ยไปเรียนยังไงเนี่ยสอบได้แค่เนี่ยมึงได้เกรดหนึ่งทุกวิชาเนี่ยฮะ
เออ ทำไมวะทำไมวะ
มึงทำแบบนี้เนี่ยมึงจะเอาอะไรกินในอนาคตไอ้ท็อปตอบเลยคิดไปเอง
<chuckles> แม่ <chuckles> แม่บอก <chuckles> ไอ้ลูกเวร
กู
<chuckles>
ว่ามันต้องมีอ่ะ
<chuckles> แน่ๆแหละแน่ๆแหละจริงๆ <chuckles>
คือแบบ
ต๊อบไอ้เด็กเลว
มี แบบว่าเฮ้ยมึงจะสอบได้ปะเนี่ยมันยากมาก
<chuckles>
<laughs> คิดไปเอง
เออคิดเอง
เฮ้ยมึงตกแล้วมึงแก้ยังไงอ่ะเนี่ยมึงจะแก้ได้หรือเปล่าคิดไปเอง พอแล้วทุกคนอย่าไปพูดคำนี้เยอะนะผมเดี๋
เออใช่ๆ
ยวฝ่าเท้าแม่ลอยมานะฮะก็ไม่เกี่ยวกูนะไม่เกี่ยวกูนะ
เออไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะดนตรีไม่
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวพี่นะ
ทุกคนผมไม่อยากจะให้ไม่หรอกที่เราอยากจะพูดคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราไม่อยากจะให้น้องๆทุกคนแบบคิดมากในชีวิตไง
เออ โอ้โฮให้คิดไปเองกับชีวิต <chuckles>
เออใช่เป็นไงแถ
<chuckles>
ไม่ใช่ว่ามึงแบบโตขึ้นปุ๊บแบบขโมยยางลบเพื่อนมากินแล้วก็บอกเพื่อนบอกมึงขโมยกูทำไมคิดเอง
คิดไปเอง <chuckles>
เฮ้ยพี่เฟรมมันพ้นแล้วดูดิ
ไหนอะเฮ้ยมันพ่นเองจระเข้อัตโนมัติ
เอ้ย auto
เข้
เนี่ยมันตื่นตอนคืนบอกแล้ว
สุดยอด เออนี่แหละดีๆๆๆ
เฮ้ยดูดิ automatic เหรอทุกคนอ้าวดีมากลูกชายพ่อ
ดี เออ
เอ
เออ้
ยต้องพ่นอย่างนี้แหละพ่อนะสุดยอด
โอ๊ยๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าเพ้อเจ้อ
เหี้ยอะไรวะ
อยู่ๆก็เดินเข้าไปหาสายฟ้าลูกกู
เอออยากรู้ว่ามันได้เท่าไรแล้ว
สุดยอดเลยลูกพ่อเดี๋ยว
โอ้โฮ
ถ่าย
โอ๊ยๆโอ๊ยๆ
กูถ่ายทำปกก่อนกูถ่ายทำปกก่อน
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยลูกพ่อ
กูถ่ายทำปกแบบเท่ๆเท่ๆหน่อยเท่ๆไม่ช็อตนี้
สุดยอด เย้
มังกรในเงามืดเท่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้จริงนะเว็บไปทำมังกรไฟไว้ด้วยได้ไหม
ๆมังกรทำไมอ่ะ
ตอนนี้หนังมังกรไฟเราก็น่าจะพอแล้วคือมังกรไฟพี่ก็เริ่มโตแล้วไง
อ๋อ
เออทำเผื่อเลย
เอานี่พี่ทำมังกรไฟเหรอ
อ้าวก็ต่อไปมังกรไฟไง
เธอ
ทำให้ได้ทุกชุดไปเลย
โอเคได้ อ๋อจะทำแบบหลายๆหลายๆประเภทเลยใช่ไหม
ใช่ๆๆเราจะได้มีแบบนี่ไงไปล่ามังกรไฟแล้วก็ใส่มังกรไฟไปไปล่ามังกรน้ำแข็งก็ใส่มังกรน้ำแข็งอะไรแบบนี้
อ๋อ โอเคจัดไปแต่เหมือนว่ามังกรน้ำแข็งนี่น่าจะยากมากเลยนะ
เออ คนละตัว ทำไมอะ
เอาหมายถึงว่ามันหายากไง
อ๋อเออก็ใช่นั่นแหละนะ
โอ้โห นี่ทุกคนดูความคิดพี่เฟรมนะเว้ยไปล่ามังกรตัวนู้นก็ใส่เซตนี้ไปไปล่าตัวนู้นก็ใส่เซตนี้ไป
เออ จะได้ไม่ตาย
ชาติไหนกูจะจบซีรีส์เนี่ย <laughs> ชาติไหนกูจะจบซีรีส์ว่าซีรีส์นี้เนี่ย EP 100
อยากยื้อให้มันถึงสักแบบสักประมาณ500 EP อ่ะ
โอ้โหเหี้ยเบอร์เจอร์อะไรเยอะโพด
ไม่ <chuckles> ไม่เอาแบบจบโครงการเลยจริงๆ
เรียกบอกกูดูเบื่อแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่มา
เฮ้ยแต่เป็นซีรีส์ที่มันมากเลยนะมังกรเนี่ยจริงๆพี่แบบชอบมาก
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใช่มันเป็นซีรีส์ที่ ใช่เหรอมันซีรีส์ที่มันเหรอมันไม่ใช่ซีรีส์ที่มันอะไรหรอกทุกคน
มันเนี่ย ไทย
แม่งไม่มีซีรีส์เล่นต่อแล้ว mod แม่งพัฒนาไม่ทัน
เออจริง
โอเคเอ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
โอ้ย เนี่ยทำกล่องไง
ทำไมทำไมอ่ะ
ก็เอามาเก็บของข้างล่างไง
เอาเราจะเก็บไว้ข้างบน
เอาไม่ไปถึงกล่องอันนี้ไว้ข้างล่างเฉยแบบให้มันดูดีเฉย
เบอร์เจอร์
อืมดีแหละโอ้โหดูดิทุกคนนะไม่รู้จักการตกแต่งอันสวยงามซะแล้ว
เก็บเอง มันจะสวยอ่ะพี่มันแค่เป็นชั้นล่างใต้ดินเองนะ
เออก็ใช่ไงก็มันเป็นแบบเดินเข้ามาก็เฮ้ยมีกล่องเพียบเลยอะไรแบบนี้เฉยไง
อ๋อ โอเคมีกล่องเพียบเลยอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมทำทางลงไว้ตรงนี้ให้แล้วกันนะ
เออ อย่างที่ ใช่ใช่ ไหนตรงไหนตรงไหนเออทำทางลงสักที่หนึ่งเออ
นี่ ทำเป็นแบบทางลงมันต้องมีทางลงกับทางขึ้นพี่
เออใช่ใช่หรือว่าเราจะเอาเข้าแค่ด้านข้างก็พอมั้งอย่างเงี้ย
ทางลงกับทาง อะไรนะ
เดี๋ยวเข้าด้านข้างแบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวดิใจเย็นดิใจเย็นดิ
อ๋อ
ขอสร้างก่อนขอสร้างก่อนฮึบ อันนี้ก็จะเป็นทางลงมานะทุกคนนะฮึบฮึบวางอันนี้ก็ทุบออกฮึบฮึบวางโอเค ส่วนบันไดอันนี้ก็น่าจะทำขึ้นไปชั้นบนนะจ๊ะ นี่แบบนี้
เย้ยชั้นบน
เพราะตรงนี้มันจะมีแบบชั้นสูงขึ้นไปไง
นี่แหละ
นี่เรียบร้อย
ไหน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 เจ๊เออแล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นล่างนี่เออเดินลงมาปุ๊บของเออ
ก็น่าจะทำ ประมาณนี้ละมั้ง เราก็จะเปิดตรงนี้ไหม
ไม่เดี๋ยวข้างล่างเราเลี้ยงพวกหมูพวกอะไรดีไหม
<laughs> ไม่เดี๋ยวพูดอะไรนะ
เออ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
ตรงนี้มึงว่างไปเตะบอลหนูกูถามจริง
เอาดิไงปลูกข้าว
โอ้โห ปลูกข้าวทั้งแปลกก็ใหญ่โพด
ถ้ามันไม่เว้ยคือตรงเนี้ยพี่จะเอาไว้จอดมังกรแต่ไปฟาร์มข้าวจะไว้ข้างนอก
เมื่อก่อนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะพี่มันจะจอดยังไงวะน่ะ
เออนี่ไงจอดสัก5ตัว
เราทำกำแพงเพิ่ม <laughs> เราทำกำแพงกินอาณาเขตไปเรื่อยๆไหมแบบกินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายทั้งโลกนี้ก็จะกลายเป็นประเทศของเรา
ไปเมืองจีนอะนะ <chuckles> <chuckles>
<laughs> ใหญ่มันเลอะเทอะท่า
เออใช่
โอเคเรียบร้อยผมเราก็ได้เขตขึ้นมาเป็นแบบนี้
มาดูดิ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันดูเลอะเทอะไปป่าวะ
<clears throat>
แล้วไอ้ด้านข้างคุณจะเอาเป็นยังไงดีวะเนี่ยเอาเป็น
ตั้งเลย
ไม้โอ๊กไหมไม้โอ๊กทุกคนฟึบฟึบไม้โอ๊กไม่ดีต้องเป็นไม้สน ไม้สนแล้วแบบปั๊บปั๊บปึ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 ๊บปั๊บปั๊บ
โอเคน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย
ถ้าเป็นไม้สนนะ ได
เฮ้ยอยู่ได้แล้ว
้ไม้สน อะไร
เย้ขี่มังกรได้แล้วโว้ยนี่เป็นไงล่ะโอ้โหสะสมเล็กสะสมน้อยจนได้ <chuckles>
เดี๋ยวเอาขนาดไปเทียบมาดิ <laughs> เอาขนาด เหมือนไอ้ตัวหาดนั้นไม่ตดออกมาเป็นตัวเนี้ยเอาขนาดไปเทียบมาดิเทียบมาดิ
เอ๊ะเกือบเท่าแล้วเกือบเท่าแล้วดูดิ <chuckles>
เกี่ยว เออพี่
ไม่ใกล้เคียงเลย
เวฟ
เออ
ไม่ลองเอาไปเข้าไปตรงสายฟ้าเนี่ย
เออไม่เอาไม่เอา ไปเลยครับรออะไร
ตัวกระจุยด้วย
<chuckles>
ตัวกระจุยด้วยเพิ่งเกิดมาได้ดูโลกกูตายอีกแล้ว
เออ
โอเคมาตรงนี้เราจะใส่เป็นยังไงดีตรงนี้เราก็จะทำเป็นแบบนี้ขึ้นมานะทุกคนนี่อันนี้เดี๋ยวผมจะวางแท่นไว้ก่อนนี่ส่วนด้านข้างก็ปิดไปนะครับผมเราจะไม่เปิดด้านข้างเนาะเราจะเปิดเฉพาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะปิดเหมือนกันด้านหลังก็จะไม่เปิดเราจะไม่เน้นนะฮะ
เดี๋ยวลง ดี
เขาเรียกว่าสร้างความสวยในด้านหลังแล้วกันเราจะสร้างความสวยในด้านหน้า
โอ้จบแล้ว นี่ได้ยังได้ยังได้ยัง
อ๋อตกใจ นี่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยแป๊บนึงดิใจเย็นดิใจเย็นดินี่ไงบ้านเราเสร็จแล้ว
เออสุดยอดเลยว่ะ แล้วไม้เราจะทำเป็นไม้สีนี้หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องห่วงผมจะมีวิธีแก้อยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมจะจัดการให้ในการไล่ลำดับสีของไม้
อ๋อ เค
ระดับเซียนเวฟมันสุดยอดจริงๆนะโอเคพอเราทำมาแบบนี้เราก็จะได้บ้านเป็นแบบนี้ทุกคนก็จะมีสัดส่วนนะครับก็
ว่าการว่า อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่บินไปฟาร์มให้
เดินขึ้นมา มีซ้ายขวาอ๋ออย่าได้ไม่สน
ไม่สนงั้นเหรอได้เลย
ไม้สนแล้วก็กระจกพี่เข้าไปในบ้านแล้วไปเผากระจกไว้ให้หน่อยดิ
ได้เลยได้เอ้ยมีทรายเหรอบ้านเราอะ
มีมันมีอยู่ในเตา
โอเคจัดไป
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมว่าเราเว้นไว้ดีกว่าทุกคน
ในเตาในเตา
อย่างน้อยได้ดูธรรมชาตินิดนึง
โอ้โอเค
เดี๋ยวทำไมมันเว้นแล้วมันดูแหว่ง <laughs> นี่เอาเว้นแบบเล็กๆก็พอไม่ต้องเว้นเยอะแล้วก็ข้างหลังทำยังไงครับปิดทึบครับผมข้างหลังแล้ว
ดี
อ๋อตรงนี้ต้องปิดทึบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็ขยับมาตรงนี้เดี๋ยวตรงเดี๋ยวผมมันต้องฮึบฮึบ
เฮ้ยไหนๆเราก็เป็นมังกรแล้วเราจะบิน
เฮ้ย
ไปหาไม้สนอะไรนะ
ทำไมมัน ได้เท่านี้วะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถามมาไปหานี่มายืนเลยตรงนี้เนี่ย
เอาพี่จะบินไปอยู่ใจเย็นดิ
อ๋อ <laughs> นี
เอา มังกรกิน่ ไอ้
ใช้งานมังกรนี่ลูกรักตัวใหม่นี่
นี่ เรื่องแล้
ว้าว
วตัวที่สาม <chuckles> ตัวที่สามถ้าตัวนี้ตายกูก็ไม่สร้างแล้วนะมังกร
ไป <laughs> เฮ้ยคุณอย่าโทษมังกรดิคุณพาไปตายเองอ่ะ
<chuckles>
ดูดิ
บ้าน่ะหรือว่าคือไปทำให้มันตายหรอก
เล่นกระจอกแล้วพามังกรไปตายจะโทษมันเฉยเลยอย่างนี้ก็ไม่เอานะพี่นะไม่เรื่องทุกคนผมว่าผมขอปิดเรดาร์เนี่ยผมเรดาร์ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะปิดเรดาร์ไปทุกอย่างได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้
แล้วไม่สนไปไหนเนี่ย เย่
กูแหลกมาโอ้โหกูลื่นเลย
เออปิดเรดาร์หน่อยก็ดีนะมันจะได้แบบเนี้ย
<laughs> รู้สึกลื่นชิบหายแล้วปิดเรดาร์ไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวเลือก
ชบชบชบเจอชบชบ
อ่ะปิดแผนที่ไปด้วย <laughs> มันเกะกะกูเหลือเกินโอ้โถไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนมันรู้สึกหน่วงๆมา
หน่วงว่าหน่วงว่าตอนเนี้ยพี่จะเรียนแบบ
ไม่ตอนนี้ไม่หน่วงหรอกตอนนี้ไม่หน่วงเดี๋ยวนะเราจำได้ว่าบ้านเรามันมีราพีสอยู่ไม่ใช่เหรอ
เย้ย
อย่าบอกนะว่าลาพีชหมดบ้าน
เออลาพีชน่าจะหมดบ้านแล้วมั้งเพราะว่าพี่เอ้ยน่าจะอยู่นู่นน่ะโลกมังกรหรือเปล่า
มีอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
โอ้
รู้ว่าใช้หมดแล้ว
ได้ของก็ได้ของกากมึงไอ้นี่มาให้กูหน่อยโอ
เออ้
ยประสิทธิภาพมึงก็
โอ้ย โอ้ย
มาเดี๋ยว
ใจหมดโอ้โหนางเงือก
เรียบร้อยครับเดี๋ยวมังกรเขาก็ตายเป็นตัวที่3
ไม่โนโน โนพวกมึงเนี่ย
เสียดายอย่างเดียวทุกคนเสียดายไอ้ตัว
หน้าตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดนะมึงเนี่ย
ผมเสียดายตัวที่2ของพี่เฟรมอ่ะทุกคน
อะไรครับอะไรครับ
คือมันไม่มีกระดูกมาทำศพอ่ะ
เออเดี๋ยวมันไม่เหลือเอ้ยมันไม่ได้ตายเว้ยทุกคนมันถูกขังไว้อยู่มันเหมือนแบบไอ้เนี่ยไอ้ตัวนั้นอะอะไรนะจินนี่อะจินนี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่เฟรม
หือ
ลูกผมพ่นข้ามคืนกูยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
โอ้โหได้มา26ก้อนลูกพ่นข้ามคืน
โอ้ย
พักไปก่อนลูก
เออว่าจะว่าไปแล้วพี่จะเอามังกรลงมาไงเนี่ย
มังกรอะไรอ่ะ
มังกรพี่มันบินอยู่ข้างบนอะ
ตื้อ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 
อ๋อนี่ทำอย่างนี้ได้ เอออะไรครับอะไรครับอะไรครับนี่ผมต่อบล็อกได้ลืมไป
เออเอ้ยฉลาดว่ะฉลาดว่ะมันก็ต้องต่อบล็อกอยู่แล้วป่าวะ
โอเค
มันจะลงมายังไงล่ะ
โอ้โห ไม่รู้ไงไม่รู้
อ่ะมา เราทำหน้าต่างกันก่อนดีกว่าซึ่งเดี๋ยวว่าเราจะต้องตกแต่งไปด้วยนะทุกคนมันจะได้เห็นภาพเป็นบ้านมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างไปล้วนๆอย่างเงี้ยไอ้คนที่เฟรมก็จะแบบไอ้นี่มันอยู่แค่เดียวฮะ
อืม นะครับอะไรครับมันก็ต้องสร้างดีๆให้สมกับหน้าตาหน่อยดิวะ
เอ้ยเอาอยู่แล้วแหละคนหน้าตาดีผมก็ต้องสร้างดีอยู่แล้ว
โอ้ แม่อันนี้หน้าตาไม่ดีแล้วสร้างทุเรศก็ไม่ได้ <chuckles>
นี่เดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวสร้างให้ดูเดี๋ยวสร้างให้ดูเดี๋ยวนะเราต้องใส่เป็นอันนี้
โอเค <chuckles> กูถามตรงๆด้วยไม่สนอยู่ไหนวะ <chuckles>
<laughs> ผมว่านี้ไม่สวยว่าผมต้องว่าต้องเป็นไม้โอ๊กเลยผมมาตัดสีเนาะน่าจะ
แก
work กว่าเป็นไม้โอ๊กมาตัดสีเหรอไม้นี่ไม้โอ๊กมาตัดสีโอเคแล้วก็ craft มาเป็นเจ้า นี่
เจอปราสาทเหรอ
อันนี้น่าจะตัดสีได้ดีกว่านะครับแล้วก็
เย้ย
พื้นรองก็น่าจะเป็นไม้สนก็น่าจะโอเคแล้วแหละไป
เออเนี่ยรอไว้สนไว้ก่อนรอไว้สนไว้ก่อนประมาณพันหน้า <chuckles>
<laughs> โอ้โดนโพสโดนโพส
เอามันก็มันไม่มีนี่หว่าแต่บินไปตั้งไกลแล้วมันยังไม่เห็นสักต้นเลยแต่ไม้สน
โธ่ดูดิดูดิขนาดมอบหมายงานให้ไม่เห็นทำอะไรได้เลยวะเนี่ย
เออ <chuckles> เฮ้ยนี่แหละแม่มันก็ต้องแบบนี่ไง
เอามันวางถึงด้วย นี
งานละเอียด
่ เดี๋ยวไว้เราค่อยๆตกแต่งไปทีละชั้นเนี่ยเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพไปด้วยเนาะเวลาเราใช้อะไรผมจะพยายามไม่สร้างโครงขึ้นมาก่อนเพราะว่าเวลาเราสร้างโครงขึ้นมาก่อนแล้วเราก็สร้างจนเสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรวะ
เย้ย
ไม่ค่อยมาตกแต่งทีหลังอ่ะ
เฮ้ยพี่เจอทางเข้าโลกมังกรเหรอเวฟ
ใช่เหรอ
เออแต่เป็นอีกอันนะ
โอ้มีเอาไปเอาหนังสือดิ
เออว่ะ ตอนนี้พญานาคเพียบเลยว่ะ <chuckles> โอ้ยตัวนั้นเบ้อเร่อเลย
เปรี้ยวหนังสือ เปรี้ยวหนังสือเปรี้ยวหนังสือนี่เราจะใส่เป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวนะเราจะใส่ตกแต่งเป็นเจ้านี่ขึ้นมาเพิ่มนะครับ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต่มันใกล้บ้านเราแบบมากๆเลยเวฟ
ใช่เหรอ
ประมาณเนี่ยพี่อยู่ 2,400 แล้วก็ลบ25เองอะใกล้
งั้นก็ save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน
ๆโอเคโอ้ยโอ้โฮพญานาคโอ้โฮ
เดี๋ ยวในอนาคตเราเผื่อเราไปพี่นี่เราจะใส่แบบนี้
โอเคจัดไปเดี๋ยวเราไว้ว่า
ใส่เป็นรองไว้นะครับผมก็กั้นๆเอาไว้หน่อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยมันโล่งไปแต่ว่ามันจะต้องใส่อะไรนิดหน่อยให้ตรงนี้มันไม่โล่งเนาะมันจะได้ดูแบบมีมิติเป็นฐานอยู่ข้างล่างด้วย
ไม่สามารถ โลกมัง
ทำไมกูสร้างบ้านกูคิดเยอะจังวะ
กร
<laughs>
เฮ้ยสร้างเยอะๆดีๆ
ทำไมตอนกูทำอะไรอย่างอื่นนี่กูไม่คิดเยอะขนาดนี้วะอย่างเช่นซื้อหวยอ่ะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว <chuckles> ซื้อหวยไม่ต้องคิดอะหยิบได้หยิบเลย
ซื้อหวยแบบ กะแบบถูกทีกูเลิกทำ YouTube เลย
เออใช่ เฮ้ยเดี๋ยวถามหน่อยดิแผนที่เราสามารถ warp ได้ใช่ไหม
บ้า
จริงๆมันเขียนว่า warp ได้อะ
teleport อะนะ
เออ ลองกด
พี่
warp ดูดิกด M แล้วกด warp อะ
อ๋อมันเป็นคำสั่งของ game mode พี่อันนั้นอะ
อ๋อแต่นี่ไม่ได้เปิดใช่ไหม
คืออันนี้เปิดผมเปิดทิ้งไว้
อ้าวเปิดทำไมเปิดทำไมอะครับดูดิๆขี้โกงเราอะเสก
เราเปิดไว้แบบทีวีหากัน ใช่เราเปิดไว้แบบโกงไงโกงเราขี้โกงอยู่แล้วพี่เราขี้โกงอยู่แล้ว
อ๋อ เค อ๋อนี่ๆไอ้พี่ save ไว้แล้วพี่ mark ไว้แล้ว
กูจะทำอะไรต่อ <laughs> เดี๋ยวกูจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไปทำหลังคาไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวเราต้องตกแต่งข้างล่างก่อนสิ ข้างล่างอันนี้ก็น่าโอเคแล้วมั้งผมว่า
โอเค
ไม่ต้องทำอะไรแจ่มขนาดนั้นหรอกมั้ง
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
อะไรครับอะไรครับอย่ามาดูถูกกันนะครับทำได้อยู่แล้ว
<chuckles> ไม่ๆๆหมายถึงไม่สนเนี่ยยังหาไม่ได้เลย <laughs>
มันทำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวนะ
จะว่าเออว่ะจะว่าไปบ้านเรามันนี่ได้นี่หว่ามันมีแบบต้นอ่อนไม้สนอยู่จำได้
บ้านเรามันมีต้นอ่อนไม้สนแล้วเราก็สามารถปลูกไม้สนแล้วปั๊มได้
เออ ใช่แล้วมันอยู่ไหน
ไปทำไมอ่ะ <laughs>
<chuckles>
เฮ้ยเขาไปทำอะไรอ่ะทุกคนเขาไปทางไกลเนี่ย
บินไปโคตรไกลเลยสัส <chuckles> เออต้นอ่อนไม้สนเหรอ
นี่ทุกคนนะ
บ้านเรามีเหรอวะต้นอ่อนไม้สนอะ
มีเข้ามาหาเลยพี่มันน่าจะมีเยอะอยู่
โอ้มีเพียบเลยโอ้เป็นร้อยเจอแล้วๆอา
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มี <laughs> แค่เอาเดี๋ยวลืมนี่เรียบร้อย
คน บินไปทำไม เนี่ยถือว่าสำรวจโลกแล้วกันทุกคนนะ
เนี่ยเดี๋ยวข้างล่างเราค่อยตกแต่งทางเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวทางเข้าเดี๋ยว ทางเข้าเดี๋ยวโอ้โหไม้หมดอ่ะพี่เฟรม
จะ ไปเดี๋ยวพี่จัดให้แล้วพี่จัดให้แล้วแป๊บหนึ่ง
จัดให้หน่อยขอแบบทั้งต้นแบบเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวนะอันนี้เก็บ
จัดให้แล้ว เอ อเฮ้ย
อ๋อนี่ไงไม้สนเจอละ
นี่ๆเพียบ
ครับเป็นเจ้า นี่ขึ้นมาเลยครับ
ขาดไม้อะไรขาดไม้อะไรขาดไม้สนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่สนนะไม่สน
อะไรไม่สน
ไม่สน
ไม้สน
เราขาดแต่ไม้สนน่ะแล้วก็ประตูควรเป็นอันนี้นะครับผมว่าสีจะได้ตัดกัน
ไปนี่
ไง
เออปั๊มเต็มกับกอง
มันแบบสุดยอดจริงๆแบบผู้ชายคนนี้มันคิดมาเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย
นี่ อันนี้ไปดิไปดิได้ละเรียบร้อย
เดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิ อันนี้เคลียร์ออกเลย
กล่อง
ไม่ต้องการเคลียร์ออกไปผนังบ้านผมว่าอันนี้ไม่แจ่ม
โอ้ย กูอยากจะเบิร์ดกะโหลกสักตัวเองสักทีนึงเถอะไม้สนเต็มกล่องเลยเนี่ยไม่เอาโอ้โหเอ้ยให้ตายเถอะ
ทำไมอ่ะ
คือมันมีกล่องอยู่ข้างล่างตรงปั๊มไม้สนน่ะมันมีไม้สนเต็มกล่องเลย
เอาแล้วใครไปฟาร์มไว้อ่ะ
พี่ พี่เองพี่คนเดียวเลย พี่ฟาร์มคนเดียวเลย
เฮ้ยแต่ทำไมไม่ฟาร์มแล้วเอาไปใส่ไว้ในบ้านน่ะ
เย้ โอ้โหสุดยอด
โอเค ดูครับดูครับดูครับ ดูครับดูครับ
เนี่ยพี่เอาใส่ไว้ในนี้นะ
ดูครับอะไรนะ
กลางตรงกลางกลางตรงกลางเนี่ยเดี๋ยว
ดูครับดูครับดูครับ
นี่โคตรเท่เลยมีหลายห้องด้วยทุกคน
ดูครับเอาบ้านแบบเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
หรูจริงๆเลย โอ้โห
เอาเดี๋ยวกูสร้างผิด เอาไหม ลงฝั่งนี้ดิ ใส่โอ้ยลำบากเหลือเกิน <laughs> กูอยากจะบินได้อะ <laughs> กูอยากจะมีพลังเหนือธรรมชาติบินได้อะไรอย่างเงี้ย กูอยากเป็นไอรอนแมนอะตอนนี้มาใส่ไปปึ๊บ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 
ไอ้นี่เราทำชั้น3แล้วเนี่ย
อะไรนะ
ชั้น3เหรอ
ใช่พี่ไอ้เดี๋ยว
อะไร
ชั้นเนี้ยมันคือชั้นใต้ดิน
อ๋ออันนี้คือ
เราคิดซะว่าตรงนี้คือชั้นใต้ดินเพราะมันอยู่ข้างล่างมันเป็นฐานเฉยๆใช่
ทำชั้น2งั้นเหรอ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านปกติของเราทั่วไป
เท่ อ๋อ
นี่ไง
เจ๋ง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 เลยอะ
แจ่ม <laughs> โอ้สภาพบ้านของเรามันดูดีเหลือเกินนะเรียบร้อย
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โฮตั้งแต่แบบมันแค่เริ่มก็สวยแล้วทุกคนนะโอ้โฮถ้าเสร็จนี่แบบโอ้โฮ ชิงรางวัลอะจริงๆชิงรางวัลแบบไอ้นี่ได้เลยอะทุกคน
ถ้าไม่พูดกูจะไม่กดดันขนาดนี้
รางวัล <chuckles> นี่ไงพี่ไปอ่านเจอในเฟซบุ๊กอะแบบเหมือนว่าอะไรนะ AIS เขาให้สร้างบ้านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละให้เด็กสร้างบ้าน
เหมื อนแบบ เหมือนแบบแม่มาบอกอ่ะมึงอย่าเกลียดตกนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจริงหรือไม่ไม่พูดอย่างนี้เหมือนแบบเอ้ยลูก
แล้วตอบแม่ว่าไงแล้วตอบแม่ว่าไง
ถ้ามึงไม่พูดจะไม่กดดันขนาดนี้
<chuckles> <laughs> กูอยากกดดันให้มันสร้างสวยๆทุกคนนะ <chuckles>
กูอยากกดดันกูทำไมวะอย่างเงี้ยกูอยากจะตอบไปอย่างงี้มากเลยโอเค
เฮ้ยแล้วไม้ข้างบนหลังคาเป็นสีอะไรสีขาวเปล่า
รา
อืม
คาเราจะเป็นไม้โอ๊กกับไม้สนรวมกันฟิวชั่น
โอ้ไม่สนเหรอเย่
ใช่เป็นสองสีสองสี
อ๋อ
หรือไม่ก็จะเป็นไม้สนอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ใช้
นี่
สีแบบตัดเป็นสีอิฐ
โอ๊ยมีอิฐด้วยเหรอ
ได้เหมือนกัน ใช่ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เท่
โอเคทุกคนนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมพี่เฟรมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเดี๋ยวใน part หน้า
เฮ้ยจบเร็วจังวะ <chuckles> จบโคตรเร็วเลย
บ้านหลังนี้เราก็น่าจะต้องสร้างต่อไปใช่
เออใช่ทุกคนนะ
แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราจะทำแปลงผักอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่นี่เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงวัวตรงนี้เลี้ยงวัวตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นจะเลี้ยงหมูเว้ยทุกคนแล้วก็ข้างหน้านี่จะเลี้ยงไก่
<laughs> ใช่แล้วก็ฝนตกโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างนี้สวัสดีครับผมไปแล้วนะ
เออแล้วก็เลี้ยงกวางเลี้ยงกวาง สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ถ้าเลี้ยงขนาดนั้นมันจะไม่แหลกหรอวะ
เออก็เลี้ยงอย่างละ3ตัว <chuckles>
เราต้องขยายกำแพงเมือง
อ๋อเออว่ะ
เคยดูว่า Attack on Titan
ใช่ๆ โอ้ยแต่เราไม่มีไททันไง
นั่นแหละประเด็น